แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับรถยนต์โรลส์-รอยซ์รุ่นปี 1972 และปี 2025 รถยนต์โรลส์-รอยซ์ปี 1972 กับปี 2025 สองยุคของความหรูหราเหนือระดับ เมื่อกล่าวถึงชื่อโรลส์-รอยซ์ภาพของความหรูหราความประณีตและมาตรฐานสูงสุดของวงการยานยนต์ย่อมปรากฏขึ้นในใจของใครหลายคน รถยนต์จากค่ายนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามที่แท้จริง และเมื่อเรานำรุ่นจากปี 1972 มาเปรียบเทียบกับรถโรลส์-รอยซ์รุ่นใหม่ในปี 2025 เราจะเห็นถึงพัฒนาการอันน่าทึ่งทั้งในด้านวิศวกรรม เทคโนโลยีและการออกแบบที่ยังคงรักษาความเป็นโรลส์-รอยซ์ไว้ได้อย่างครบถ้วนโรลส์-รอยซ์ปี 1972 สัญลักษณ์ของยุคทองงนปี 1972 หนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของโรลส์-รอยซ์คือ Silver Shadow ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี 1965 แต่ยังคงผลิตและได้รับความนิยมต่อเนื่องในยุค 70s Silver Shadow มีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นรถรุ่นแรกของโรลส์-รอยซ์ที่ใช้โครงสร้างตัวถังแบบโมโนคอก โมโนโก แทนเฟรมแยกแบบดั้งเดิมซึ่งทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงและปลอดภัยยิ่งขึ้น Silver Shadow มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.75 ลิตรให้พลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลและเงียบสงบ ระบบการสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ล้ำสมัยในยุคนั้น และการตกแต่งภายในด้วยไม้แท้และหนังแท้ที่ทำมือทุกชิ้น ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมในหมู่เศรษฐีและบุคคลสำคัญทั่วโลก รวมถึงพระราชวงศ์และนักการเมือง แม้ว่าจะไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยอย่างระบบนำทาง GPS หรือหน้าจอสัมผัสแต่โรลส์-รอยซ์ปี 1972 ก็แสดงให้เห็นถึงการออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งขนาดใหญ่พื้นที่กว้างขวาง และความเงียบภายในห้องโดยสารโรลส์-รอยซ์ปี 2025 วิสัยทัศน์นปี 2025 โรลส์-รอยซ์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว หนึ่งในรุ่นสำคัญคือ Rolls-Royce Spectre ซึ่งถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของแบรนด์ การออกแบบของ Spectre ยังคงความหรูหราตามสไตล์ของโรลส์-รอยซ์แต่เพิ่มความล้ำสมัยด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และไฟหน้าแบบเลดทรงเฉียบคม Spectre ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้แรงบิดทันที และมีระยะทางขับขี่ที่ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม พร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคเช่นหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ระบบควบคุมด้วยเสียงและระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูงความเงียบสงบของรถยนต์ไฟฟ้าผสานกับการออกแบบเพื่อความนุ่มนวลของโรลส์-รอยซ์ทำให้การโดยสารใน Spectre เปรียบเสมือนการนั่งบนพรมวิเศษ ไม่ว่าจะอยู่บนถนนในเมืองหรือทางไกลก็ตามความเหมือนและความแตกต่างไม่ว่ารถทั้งสองรุ่นจะห่างกันมากกว่าครึ่งศตวรรษ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิม นั่นคือปรัชญาการออกแบบเพื่อผู้โดยสารเป็นหลัก ทั้งใน Silver Shadow และ Spectre ผู้ขับขี่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของรถ แต่ผู้โดยสารด้านหลังต่างหากที่ได้รับความใส่ใจสูงสุดจุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ Silver Shadow ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ที่มีเสียงคำรามนุ่มนวล Spectre กลับไร้เสียงรบกวนและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายด้านความยั่งยืนของบริษัทโรลส์-รอยซ์ที่ประกาศว่าจะกลายเป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดภายในปี 203 สรุโรลส์-รอยซ์ปี 1972 และปี 2025 คือภาพสะท้อนของยุคสมัยที่แตกต่างกัน แต่เชื่อมโยงด้วยแนวคิดเดียวกัน ความหรูหราอย่างแท้จริงที่ไม่ประนีประนอม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ V8 อันทรงพลังของอดีต หรือมอเตอร์ไฟฟ้าสุดเงียบแห่งอนาคตโรลส์-รอยซ์ก็ยังคงยืนหยัดเป็นผู้นำในโลกของรถยนต์ระดับ ultra luxury ได้อย่างไม่เสื่อมคอลากคุณต้องการเวอร์ชัน PDF หรือสไตล์การเขียนอื่นเช่นบรรยายแบบสารคดี หรือแนวรีวิวก็สามารถแจ้งได้นะครับ